คลิกปุ๊บได้รับไปเลย 60 บาท คลิกปั๊บได้รับไปเลยนะครับ 100 บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมได้รับการชำระเงินนะครับ ก็อยู่ที่ 60 บาท แล้วก็ 100 บาทนะครับ จากแอปหาเงินฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินสักบาทเลยนะครับ สามารถที่จะเล่นบนมือถือได้นะครับ เล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะหาเงินเข้าบัญชีของ Truemoneywallet นะครับ ก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงน้อยเสียงฝนตกนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะโอเค ทุกคนนะวันนี้ผมได้รับบิลการชำระเงินนะครับอยู่ที่ 100 บาท แล้วก็อยู่ที่ 59.90 ก็ผมตีประมาณ 60 บาทเลยแล้วกันนะครับ ก็จากค่ายเดียวกันเนาะจากแอปเดียวกันนะครับ ก็ได้มา 2 บิลเลยทุกคนนะ คลิกปั๊บก็ได้รับไปเลยนะ 60 บาท แล้วก็คลิกปุ๊บก็ได้รับไปเลยนะครับ 100 บาท คลิกในที่นี้หมายถึงว่ากดปุ่มถอนเงินนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็จะให้ดูหลักฐานการถอนเงินนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ มีแจ้งสลิปเข้ามานะครับเมื่อ 10 ชั่วโมงนะครับ ก็ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนก็คือรับมาอยู่ที่ 59.90 แล้วก็อีก 10 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็รับมาอีกประมาณ 100 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคือแอปอะไรกันเนาะ โอเคทุกคนนะ ก็สำหรับแอปนี้ก็คือมีชื่อว่าแอป BuzzBreak นะครับ รับเงินสดฟรีเร็วด้วยข่าวด่วนจากวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอขออภัยทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ ก็มันมีหลายคนนะครับที่มาคอมเมนต์บอกว่าแอปของ BuzzBreak นี้คือเราต้องเชิญเพื่อนนะครับ ถึงจะ ถอนเงินได้หรือต้องเชิญเพื่อนถึงจะทำเงินได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะตรงนี้ครับรีวิวของคนนี้นะ ชื่ออภิยานะครับ ก็วันที่ขออนุญาตนะครับ วันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2021 นะ เขาเขียนว่าได้เงินจริงถึงแม้จะไม่ได้เชิญเพื่อน แต่เราสามารถสร้างเงินของเราได้ ส่วนตัวชอบนะ ถึงจะได้ถอนเงินวันละ 1 บาท ถอนทุกวันสะสมไว้ก็ได้เยอะอยู่นะ ชอบชอบนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมก็มาบอกให้ดูนะว่า คนที่ทำคนเดียวไม่ได้เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะก็ความคิดของเขาผมชอบนะที่เขาเขียนว่าถึงแม้จะถอนได้วันละ1บาทนะแต่ว่าถอนได้ทุกวันสะสมนะก็ได้เยอะอยู่อันนี้ชอบเหมือนกันนะในส่วนของความคิดของเขานะครับก็ใครที่สนใจนะในส่วนของแอป BuzzBreak นะดาวอยู่ที่ 4.6 ดาวก็เยอะมากทุกคนนะเพราะว่าดาวเต็มคือ 5 ดาวแล้วไงเนาะแล้วก็ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับก็อันนี้เลยเนาะแล้วผมได้รับ 60 บาทกับ100 บาทมาจากไหนทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเคทุกคนนะก็ในส่วนของ 60 บาทหรือ 59.88 บาทเนาะผมก็ตีประมาณเป็น 60 บาทเลยแล้วกันเนาะก็มาจากตรงนี้ทุกคนนะผมได้รับอันนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือของ 7 วันที่ผ่านมาครับอันนี้คือมันไม่เกี่ยวข้องกับ Truemoney Wallet นะ ก็ 2 วันแล้วก็ 4 วันที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้รับการชำระเงินอยู่ที่ 60 บาทนะครับก็มาจากการที่ผมนั้นมาถอนเงินเมนูนี้เลยทุกคนนะตอนนี้ถ้าใครถอนเงินตอนนี้นะผมน่าจะอยู่ที่ 60 บาทจุด45 สตางค์เนาะก็กดถอนเลยทุกคนเพราะว่าน่าจะทำตอนนี้ค่าเงินน่าจะสูงนะฮะผมคิดว่าประมาณนั้นเนาะผมกดถอนอีกทีหนึ่งนะก็อันนี้มันขึ้นมา 60 บาทนะครับตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะผมต้องรอประมาณ 2 วันด้วยกันนะเงินถึงจะเข้ามาถ้าคุณถอนนะ1 บาทอย่างที่ในรีวิวนะครับบอกมาก็ ต้องใช้เวลานะครับอยู่ที่ 2 วันด้วยกันนะครับถ้าคุณถอน 1 บาทเนาะใช้คะแนนอยู่ที่ 3,000 คะแนนเนาะคุณก็ต้องรอ 2 วันเหมือนกันนะครับเงินถึงจะเข้าถ้าสมมติว่ามันขึ้นคำว่าผิดพลาดนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ผิดพลาดเนาะคุณก็มากดถอนเงินใหม่เนาะ ก็ไม่เป็นไรในส่วนนี้ถ้ามันผิดพลาดเนาะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ transaction ของเขาที่เขาได้ถอนเงินวันนั้นมีขีดจำกัดอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทางระบบนะครับแต่ว่าอย่างที่เขาบอกนะว่าถอนเงินได้จริงนะผมก็ถอนได้จริงนะอันนี้คือของ 60 บาทนะครับแล้วในส่วนของ 100 บาทมาจากไหนอ๋อก็มาที่คำว่าบ้านตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาที่หน้าบ้านแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยทุกคนนะเขาเขียนว่า เชิญเพื่อนวันนี้รับเงินสดทันทีนะครับ100 บาทเราก็กดเข้าไปเลยทุกคนนะครับมันเป็นกิจกรรมทุกคนนะมันเป็นกิจกรรมของการเชิญเพื่อนเนาะในส่วนของ60 บาทเมื่อกี้ เรานำคะแนนมาจากไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายนะก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่นแอปนี้ก็ฟังให้จบนะคุณสามารถที่สร้างรายได้ได้เลยถ้าคุณฟังให้จบนะครับโอเคทุกคนนะในส่วนของอันนี้กิจกรรมนี้คือกิจกรรมของการเชิญเพื่อนหรือเชิญใครก็ตามที่สนใจหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยเชิญเพื่อนของผมเหมือนกันนะครับในการเล่นแอปนี้นะครับตั้งแต่แรกเนาะมีแค่ระยะหลังๆที่เพื่อนเขาถามมาว่าเอ็งไปทำอะไรมาเอ็งไปเล่นแอปไหนมา <laughs> ผมก็เลยแนะนำให้เขามาเล่นแอปนี้นั่นเองนะครับโอเคก็ ตามนั้นเลยนะครับก็เราก็สามารถไปเชิญคนที่สนใจได้ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Line นะครับหรือไม่ก็ IG นะครับหรืออันนี้ล่าสุดเลยคือ TikTok ที่ผมคิดว่าน่าจะดีนะตอนนี้นะครับ ถ้าใคร สามารถที่จะโปรโมทผ่าน TikTok ได้เนาะของส่วนของผมก็จะเป็นทาง Facebook ทาง Line แล้วก็ทาง YouTube มากกว่านะครับที่ผมทำมาเนาะ ส่วนใครที่มี community หรือชุมชนที่ดี คุณก็ไปแชร์ในที่ที่นั้นนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเชิญในส่วนนี้นะครับของกิจกรรมนี้นะที่เป็น 100 บาทเขาจะให้มานะครับ ที่แรกก็คืออยู่ที่ 90 บาทเนาะตอนแรกเนาะตรงนี้เนาะแล้วเราสามารถกดเชิญนะครับ2ครั้งได้มันจะมีให้เราเชิญตอนแรกตรงนี้นะก่อนที่มันจะขึ้นเมนูถอนเงินเนาะเรากดเชิญ2ครั้งมันจะให้อีก2บาท2บาทก็เป็น4บาทก็เป็น94บาทเนาะตอนนี้ผมก็ไปเชิญเพื่อนนะประมาณไปเชิญคนมาเล่นนะประมาณ8คนเนาะผมก็ประมาณ8คนหรือเปล่าเขียนเนาะแล้วก็ได้รับมาอีกประมาณ4บาทจุด80 สตางค์ก็รวมเป็นทั้งหมด 98.80 สตางค์ผมก็ต้องหาอีกประมาณ 1.1 บาท 20 สตางค์ผมก็จะสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ เขาก็เขียนตรงๆว่าคุณสามารถถอนเงินสดหลังจากที่ถึง 100 บาทนั่นเองนะอันนี้คือประวัติการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินที่ผ่านมาเนาะดูสิมันมีเยอะมากทุกคนที่ผมถอนมาเพราะว่าผมเชิญ คนมาเล่นแอปนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้คือภารกิจของการเชิญเนาะถ้าเราไม่เชิญก็ไม่ได้นั่นเองเนาะภารกิจนี้ถ้าเราไม่เชิญเราก็จะไม่รับเงินเนาะ ผมคิดว่าหลายๆคนที่คอมเมนต์นะเขาก็น่าจะสับสนที่ว่าถ้าไม่เชิญเพื่อนไม่สามารถถอนเงินได้ก็ใช่ทุกคนถ้าเป็นกิจกรรมนี้ไม่เชิญเพื่อนคุณก็ไม่สามารถถอนเงินได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นการถอนเงินที่เป็น60 บาทเมื่อกี้นะครับแล้วก็3บาทแล้วก็15บาทแล้วก็1บาทเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะครับ ที่ถอนเงินตรงนี้เมนูถอนเงินตรงนี้คุณต้องหาคะแนนนะเหมือนคะแนนที่ผมได้รับมาวันนี้ 96,104 คะแนนทำไมผมได้เยอะก็มาจากการที่ผมแนะนำเพื่อนแล้วก็มาจากการที่ได้รับ referral นั่นเองได้รับค่าอ้างอิงนั่นเองนะครับก็คือเป็นประมาณ 20% นั่นเองนะของเพื่อนที่เราเชิญมานั่นเองนะแล้วก็มาจากการอ่านข่าวการเช็คอินรายวันแล้วก็การทำกิจกรรมนั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะอีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเรา จะถอนเงิน1บาทนะครับ13บาทแล้วก็15บาท แล้วก็60บาทครับที่ ในคอมเมนต์ที่เราเปิดมาข้างต้นคลิปนะก็คือมาจากไหนเนาะมาจากการที่เรานั้นไป อ่านข่าวนั่นเองนะมาที่บ้านนะครับก็จะมีข่าวให้เราเลือกข่าวอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ไงทุกคนนี่คือข่าวเนาะเราเลือกข่าวใดข่าวหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นก็เราก็นะครับเลือกลงมาข้างล่างนะมันจะมีตรงนี้ทุกคนนะครับตรงนี้เลยนะ เห็นไหมที่เป็น หนังสือนะครับที่เป็นหนังสือเนาะหนังสือมันจะ มันจะมีเส้นรอบวงที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มันหมุนอยู่นะแล้วถ้ามันหยุดเมื่อไหร่เราต้องเลื่อนทุกคน เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างปั๊บนะครับ มันก็จะ เคลื่อนที่ต่อนั่นเองนะจนกว่าจะครบ1รอบพอมันจบเสร็จเราต้องเลื่อนลงมาให้ถึง ข้างล่างสุดนะผมเลื่อนลงมาให้ถึงข้างล่างสุดนะผมถึงจะได้รับคะแนนอยู่ที่ วันนี้วันศุกร์วันเสาร์นะก็ได้รับมาอยู่ที่30คะแนนวันนี้ไม่ได้โบนัสทุกคนเมื่อก่อนได้โบนัสวันเสาร์นะ60คะแนนด้วยกันโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้ในส่วนของ การหาคะแนนจากการอ่านข่าวต่อมาเป็นการหาคะแนนจากการดูวิดีโอเราก็มาที่เมนู ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมทุกคนตรงนี้เลยนะเราก็กดไปแล้วก็ดูวิดีโอไปนั่นเองนะแต่ผมขอไม่ดูนะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เราไปเช็คอินรายวันก็คือกดดูปั๊บนะถ้ามันขึ้นลักษณะนี้แปลว่าวันนี้เรายังไม่ได้เช็คอินนั่นเองนะผมขอเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่ผมได้ทำการเช็คอินรายวันแล้วก็ได้รับมาอีกประมาณ400คะแนนด้วยกันนะผมก็กดเข้าใจแล้วนั่นเองเนาะ ผมก็เหลือเวลาเช็คอินอีกวันที่6วันที่7เนาะแล้วก็จะมา retest ใหม่นั่นเองนะครับโอเคปิดไปเลย แล้วก็หาคะแนนจากการเชิญเพื่อนที่ผมบอกว่าผมได้รับ 20% นั่นเองอันนี้เลยเนาะ แล้วก็จากการที่เราไปอ่านบทความก็คือเป็นการอ่านข่าวเมื่อกี้ที่ผมได้สอนไปวิดีโอก็เมื่อกี้เลยนะครับส่วนคะแนนฟรีพวกนี้คือมาจากการไปดาวน์โหลดแอปทำแบบสอบถามนะครับหรือไม่ก็ไปสมัครสมาชิกอะไรสักอย่างที่เขาให้ทำมาเนาะก็แบบสำรวจก็คือจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะเขาเขียนว่าสำรวจนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการที่เราจะหาคะแนนนะครับก็อีกวิธีหนึ่งก็คือมาหมุนสปริงตรงนี้นะครับกดหมุนสปริงได้แล้วก็มากดที่ของกล่องของขวัญเนาะกล่องของขวัญคือมากดได้1ชั่วโมงละ1ครั้งแล้วกดกล่องของขวัญปั๊บแล้วก็ดูวิดีโอไปแล้วก็ได้รับคะแนนเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับกดที่ของขวัญนะ โอเคทุกคนนะครับผมก็ได้รับไปเมื่อกี้300คะแนนนั่นเองนะก็ผมจะได้รับอีกก็ต่อเมื่อนะครับหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแล้วก็มาดู วิดีโอนั่นเองนะส่วน หมุนสปินผมขอไม่เล่นละกันนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปเนาะก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้เองเนาะก็วิธีการถอนเงินก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปถอนเงินเหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้เลยที่ผมถอนเงินไปเมื่อกี้60 บาทเลยละกันนะครับประมาณนี้ละกันตอนนี้ผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 15,751 บาทแล้วก็ได้ถอนออกไปแล้วในส่วนของคะแนนในการอ่านข่าวพวกนี้ก็ไปแล้วอยู่ที่ 4,056 บาทนะแล้วก็จากการที่ ไปเล่นกิจกรรมก็ได้ประมาณ 2-3 พันกว่าบาทนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะในส่วนของแอปนี้ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้ออนไลน์หรืองานเสริมงานออนไลน์รายได้เสริมนะครับก็สามารถที่ไปแชร์ให้พวกเขาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรยังไงหรือจะบอกเทคนิคหรือจะแนะนำรหัสของตัวเองรหัสเชิญเพื่อนของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะถ้าไม่ชอบวิดีโอนี้ก็ dislike ได้เลยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ